นะครับวันนี้ก็มาสอนวิธีการลง Google Play Store ปกติเราจะโหลดผ่าน AppGallery แล้วก็มันมีปัญหาในเรื่องของโหลดแอป Play Store ไม่ได้นะครับพวก service บริการต่างๆของ YouTube Google Map ต่างๆนะครับเข้าไปดาวน์โหลดการใช้งานแบบง่ายๆ วิธีแรกเลยนะครับผมให้เรามาที่เว็บเบราว์เซอร์เดี๋ยวผมก๊อปลิงก์หรือลงลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดให้นะครับใต้คลิปลิงก์ใต้คลิปเป็น gspace 2.0.4 Shortcut นะครับผม โอเคก็คืออยู่ในลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมสมมุติว่าผมดาวน์โหลดหรือเพื่อนๆน้องๆดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับให้มาที่แอปไฟล์ พื้นที่จะเก็บข้อมูลภายในนะครับผมแล้วก็มาที่ดาวน์โหลด อยู่ในเบราว์เซอร์ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับเราก็จะมีไฟล์ชิปของ Gspace แล้วก็มาที่อื่นๆมุมขวาด้านล่างนะครับ เลือกคำว่าที่แยกไปที่ กดตกลงนะครับผม ก็คือการทำการแตกไฟล์นะครับหรือแยกไฟล์ โอเคผมได้แตกไฟล์ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็แตะเข้ามาก็จะมีไฟล์ประมาณนี้นะครับผมไฟล์5ตัวอันดับแรกให้เราติดตั้งตัวแรกก่อนเลยนะครับ gspace กดอนุญาตนะครับ โอเคก็ติดตั้งต่อไปนะครับผม แล้วก็กดเปิดนะครับ เริ่มต้นนะครับผม กดอนุญาตให้หมดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาโหลดนาน เมื่อครบ 100% นะครับหน้าตาของ Gspace ก็จะประมาณนี้มันเป็น Gspace ของแบบไม่มีโฆษณาน่าจะไม่มีโฆษณารบกวนนะครับผม ให้กดแตะ ตัวนี้แล้วก็ กดค้างไว้นะครับเพื่อเข้ามายังข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับวางที่ทับอื่นๆแล้วก็กดอนุญาตนะครับ กดสไลด์อนุญาตให้หมดเลยพวกระบบนะครับผม สองตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่การอนุญาตด้านบนนะครับผมบางรุ่นอาจจะหัวข้อไม่ตรงกับเครื่องผมนะครับ ก็ให้เรากดอนุญาตรูปถ่ายนะครับผมกดแตะการอนุญาตให้หมดเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็กด back กลับแล้วจากนั้นก็มาที่แอปไฟล์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มาติดตั้ง shortcut maker.apk นะครับตัวแอปที่2นะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ กดติดตั้งต่อไปนะครับผม เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับเปิดตัวแอปขึ้นมานะครับผมกดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า history นะครับผม history ตรงนี้ แล้วก็มาที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบน เลือกคำว่า restore นะครับผม แล้วก็มาที่จุดไข่ปลาด้านบนนะครับ แสดงข้อมูลที่เก็บข้อมูลภายในนะครับผม แล้วก็มาแตะตรงนี้แล้วก็ให้เราเลือกแสดงที่จะเก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็กดที่ขีด 3 ขีดนะครับ เพิ่มไปที่แสดงที่จะเก็บข้อมูลภายในของตัวเครื่องนะครับ มาที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็มาที่ไฟล์โฟลเดอร์ที่เราได้แตกไฟล์ไว้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า shortcut นะครับผมรูปหูฟัง นี่เราก็จะได้ Play Store มาแล้วนะครับ กดแตะที่ Play Store เคลียร์ Shortcut นะครับ สามารถปรับแต่งไอคอนหรือเปลี่ยนรูปภาพไอคอนได้นะครับผม หรือเรากดปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดเพิ่มนะครับ แค่นี้เลยเราก็จะมี Google Play Store ในหน้า Home Menu นะครับ เราก็กดเข้าไปดาวน์โหลดล็อกอินแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพวก YouTube Google Map ต่างๆ ได้นะครับ มันก็จะทำงานในพื้นหลังของแอป Gspace นะครับผมนี่เลย ก็จากนั้นให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ Gmail ของผมนะ แล้วก็รหัสผ่าน จะขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือเกมที่เราต้องการดาวน์โหลดได้นะครับ อย่างเช่น RoV ปกติมันไม่มีให้ดาวน์โหลดเราก็เข้ามาดาวน์โหลดได้ หรืออย่าง YouTube Google Chrome Google Map ของ service ของ Google นะครับ เราก็สามารถโหลดแล้วก็เล่นหรือใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินไม่ต้องไปร้านนะครับ แบบเสียเงิน 500-600 บาททำได้แทบทุกรุ่นเลย ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ